สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ ช่อง Srrha นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ยุคนี้เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณผู้ฟัง ช่วงนี้เทคโนโลยี หุ่นยนต์อัตโนมัติ นาโนเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่เป็นปัญญาประดิษฐ์เนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลต่อโลกเรา แล้วเราจะอยู่นิ่งๆได้ยังไงคะ เราเองก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ทันกับยุคกับสมัย เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะอยู่ได้ในอนาคต และทักษะที่จำเป็นที่เราจะต้องพัฒนามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้ที่นำมานะคะ มีทักษะที่จำเป็นในการแนะนำสำหรับการปรับตัวเพื่ออนาคตมา สิบ อย่างค่ะ คุณผู้ฟัง อย่างแรกก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ อย่างที่สองเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ อย่างที่สามการคิดวิเคราะห์ อย่างที่สี่การกระหายที่จะเรียนรู้ อย่างที่ห้าการตัดสินใจ อย่างที่หกการสื่อสารระหว่างบุคคล อย่างที่เจ็ดความเป็นผู้นำ อย่างที่แปดการยอมรับในความหลากหลาย อย่างที่เก้าทักษะทางเทคโนโลยี อย่างที่สิบการเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณผู้ฟัง ทั้งสิบอย่างเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนเลยค่ะ ในการที่จะต้องพัฒนาเพื่อให้ตัวเองอยู่ให้ได้ และมีความมั่นใจในตัวเอง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของอนาคตของโลกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่ทักษะที่หนึ่งเลยค่ะ คุณผู้ฟัง ทักษะอย่างแรกก็คือความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์หมายถึงความสามารถในการคิดค้นประดิษฐ์หรือพลิกแพลงนวัตกรรมและวิธีการใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมที่มีอยู่นะคะ เหตุที่การคิดสร้างสรรค์กลายเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่า ปัญหาอุปสรรคหรือความท้าทายที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องเจอในอนาคต มีแนวโน้มที่จะแตกต่างจากสิ่งที่เป็นมาในอดีตโดยสิ้นเชิงเลย เครื่องมือหรือวิธีการที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจไม่ช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณได้ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือวิธีการทำงานแบบใหม่ๆ ที่จะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตได้ค่ะคุณผู้ฟัง ทักษะอย่างที่สองนะคะ ก็คือความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence เป็นความสามารถในการควบคุมและบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเราเองค่ะ รวมไปถึงความสามารถในการคาดเดาแล้วก็เข้าใจอารมณ์ของคนรอบข้างด้วยนะคะ แม้ว่าในปัจจุบันเครื่องจักรคอมพิวเตอร์เข้ามาทำงานแทนมนุษย์มากขึ้น แต่เราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณยังคงต้องทำงานและติดต่อกับเพื่อนร่วมงานของคุณอยู่ ความฉลาดทางอารมณ์จะช่วยทำให้คุณเข้าใจ เห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงาน เข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้น เข้าใจและส่งเสริมให้คุณทำงานกับคนอื่นได้ดีขึ้น และเสริมสร้างกระบวนการทำงานเป็นทีมให้กับตัวคุณค่ะ ทักษะที่สาม การคิดวิเคราะห์ การคิดวิเคราะห์เป็นการใช้ตรรกะและเหตุผลในการวิเคราะห์สมมติฐานต่างๆ โดยใช้ข้อมูลที่คุณมีอยู่เป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคของ Big Data นะคะ มนุษย์สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างเป็นจำนวนมาก ดังนั้นทักษะการคิดวิเคราะห์ก็จะทำให้คุณเข้าใจข้อมูล มองเห็นความสัมพันธ์ของข้อมูล และมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาจากข้อมูลที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ทักษะการคิดวิเคราะห์จะช่วยให้คุณคิดอย่างมีเหตุมีผล และเปิดกว้างต่อวิธีการแก้ปัญหาที่ดีเท่าที่จะเป็นไปได้ ทักษะที่สี่ การกระหายที่จะเรียนรู้ค่ะ การกระหายที่จะเรียนรู้หรือ Active Learning ซึ่งจะมาควบคู่กับความคิดที่ต้องการจะเติบโตหรือ Growth Mindset นะคะ ซึ่งจะกระตุ้นให้คุณมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คาดว่าในทศวรรษหน้าเนี่ยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอน ดังนั้นการทำงานในอนาคตล้วนต้องการทักษะใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน ทักษะที่คุณมีอยู่แล้วอาจมีการเปลี่ยนแปลงและต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นความกระหายที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มพูนทักษะของคุณและทำให้คุณก้าวหน้าในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ทักษะที่ห้านะคะ การตัดสินใจ แม้ว่าเครื่องจักรในปัจจุบันจะสามารถทำการตัดสินใจได้ด้วยตนเอง จากการรับรู้ข้อมูลที่มีอยู่ แต่มนุษย์ยังคงมีความสำคัญในฐานะผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย เหตุผลที่คุณจำเป็นต้องมีความสามารถในการตัดสินใจ เพราะว่าด้วยความสามารถของมนุษย์ที่สามารถมองถึงความสำคัญในภาพรวม และคำนึงถึงประเด็นที่เครื่องจักรไม่สามารถคิดแทนคุณได้ เช่น เหตุผลด้านศีลธรรม ความสามารถในการตัดสินใจ นี่เองที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากเครื่องจักรค่ะคุณผู้ฟัง ทักษะที่หกนะคะ การสื่อสารระหว่างบุคคล ทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคล หมายถึงทักษะในการสื่อสารให้ชัดเจน ตรงประเด็นและเหมาะสมกับเพื่อนร่วมงาน และบุคคลที่มีส่วนร่วมกับงานของคุณค่ะคุณผู้ฟัง การสื่อสารระหว่างบุคคลถือเป็นเรื่องจำเป็นโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ที่การทำงานระยะไกลจะกลายเป็นระเบียบวิธีการทำงานหลัก แทนการที่จะต้องทำงานประจำแบบเดิมนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องมารวมกัน ดังนั้นการติดต่อสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมงาน จะให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน จำเป็นอย่างยิ่งที่การสื่อสารระหว่างบุคคลจะต้องมีประสิทธิภาพ มันถึงจะทำให้งานของคุณเดินหน้าไปได้ค่ะคุณผู้ฟัง ทักษะที่เจ็ด ความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำไม่ใช่แค่ทักษะของการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเดียวนะคะ แต่ทักษะความเป็นผู้นำยังหมายรวมถึงการเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจและทำให้คนในทีมใช้ศักยภาพที่ตนมีอย่างเต็มที่มากที่สุดด้วย ทักษะความเป็นผู้นำจะทำให้คุณบริหารจัดการงานในขอบเขตความรับผิดชอบของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆ หรืองานที่คุณต้องทำร่วมกับคนอื่น ให้สามารถรุดหน้าต่อไปได้ รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานของคุณ มีส่วนร่วมกับงานและใช้ความสามารถของพวกเขากับงานที่คุณดูแลอยู่ได้มากขึ้นค่ะ ทักษะที่แปด การยอมรับในความหลากหลายนะคะ การยอมรับในความหลากหลายคือการที่คุณเข้าใจในความแตกต่างและเข้าใจในรากฐานที่มาของความแตกต่างระหว่างคุณและเพื่อนร่วมงานของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างไร้ความขัดแย้ง เพราะผลพวงจากโลกาภิวัตน์ทำให้พรมแดนนั้นเลือนหายไป และคุณอาจต้องทำงานกับคนที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติ ภาษา วัฒนธรรม การยอมรับในความหลากหลายจะทำให้คุณและก็เพื่อนร่วมงาน อยู่ทำงานร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์ และคุณสามารถดึงประโยชน์จากความแตกต่างที่มีอยู่มาใช้ในการทำงานได้อย่างมากที่สุดเลยค่ะ ทักษะที่เก้านะคะ ทักษะทางเทคโนโลยี ทักษะทางเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ทักษะทางเทคโนโลยีทั่วไปนะคะคุณผู้ฟัง แต่รวมไปถึงทักษะทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Big Data หรือบล็อกเชนต่างๆ ที่ต่างเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตประจำวันมากขึ้น ทักษะทางเทคโนโลยีหมายถึงการที่คุณเข้าใจหลักการทำงาน และรู้ถึงวิธีใช้งานเทคโนโลยีเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง การที่คุณมีทักษะทางเทคโนโลยีนั้น หมายถึงโอกาสที่คุณจะใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน รวมไปถึงโอกาสที่จะทำให้คุณสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบในเชิงบวกต่ออาชีพของคุณอีกด้วย ทักษะสุดท้ายนะคะคุณผู้ฟัง ทักษะการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เป็นทักษะแห่งอนาคตที่คุณควรมีอย่างยิ่ง เป็นทักษะที่สำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่การสร้างทักษะอื่นๆ ก็คือการเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นทักษะสถานที่ทำงานหรือการคาดหวังต่างๆ ที่คุณมีต่ออนาคตของตัวคุณเอง การเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอจะทำให้ตัวคุณปรับตัวไปกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ทั้งสถานการณ์ที่คาดการณ์ได้และสถานการณ์ที่คุณคาดไม่ถึง นอกจากนี้การเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุปสรรคที่ขัดขวางคุณ แต่เป็นความท้าทายใหม่ๆที่คุณสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ การเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เองก็คือการรู้ทันสถานการณ์ของชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลาและวางแผนชีวิตของคุณให้ยืดหยุ่นมากขึ้น หรือหากเป็นไปได้ วิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดก็คือ การชิงการเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียก่อนค่ะคุณผู้ฟัง ชิงเปลี่ยนแปลงเสียก่อนก่อนที่การเปลี่ยนแปลงอื่นจะมาถึงคุณโดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ สรุปว่าทักษะแห่งอนาคตก็คือทักษะพื้นฐานที่จะทำให้ คุณทุกคนมีความโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นๆ และทำให้คุณเป็นผู้ที่มีทักษะพิเศษรอบด้าน ซึ่งไม่สามารถแทนที่ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้การที่คุณมีทักษะแห่งอนาคตยังทำให้คุณมีความพร้อมที่จะรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น และทักษะแห่งอนาคตยังเป็นบันไดให้คุณสามารถพัฒนาไปสู่ทักษะอื่นๆที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตได้อย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังพร้อมที่จะเปิดรับ สิบ ทักษะนี้หรือเปล่าคะ หากสิ่งที่ช่อง Srrha หามานำเสนอมีประโยชน์ต่อคุณผู้ฟัง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ